โย่ Yo, สวัสดีครับที่สุดการแฟนลิฟดรอทามบผมตอนนี้ผมอยู่กับกอนเดอะสแนตครับแล้วข้างหลัง<ม>น้องสเกลครับผมวันนี้ผมว่าผมจะวาดเออไซเบอร์พังบัตเทอร์ไฟล์ไม่ค่อยชอบเลยตัวนี้เป็นสกินสกินใหม่ของบัตเตอร์ไฟล์ครับเป็นตัวที่ผมชอบมากนะก็เน, <c oughs> นี่ยตัวนี้ตัวนี้นสุ่มไปส0 0พันไม่ได้เลยเลยได้เลยเพชรกับเงินกับทองมาสามพันไม่ได้เลยไม่ได้วันนี้มีห้าพันพี่จะสุ่มเท่าไหร่ สุมห้าพันเลยจะเอานี่ครับการจะได้เนี่ยเราจะต้องได้ตัวคริสตัลอันนี้มาหนึ่งอันนะครับถึงจะได้นะครับผมผมว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเออห้าพันเลยสุ่มสุ่มห้าเลยนะสุ่มห้าเลยเพราผมจะเป็นคนพูดดวงดังถ้าผมจิ้มอาจจะได้เลยมาปอนจิ้มไม่พี่หน่อยให้พี่จิ้มก่อนเอาละถ้าเนั่ยลุ้นลุ้นผมไม่รู้เวลาแน่อาแน่ใจแล้วจะสุ่มห้าบุญแน่ใจแน่นอนดูดิ ได้ไหมววะอุ้ยไม่ได้วะไม่ได้วะขอได้ไหมสุ่มอีกห้าครั้งมันกดสุ่มอีกห้าครั้งผมว่าโคตรดวงดีเลยที่เราดูรอบนี้ยังไงก็ได้เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้นี่ซื้อใหม่อุ้ยไม่ได้วะบอลเป็นไรลองสุูบทีละครั้งดิทีละครั้งเหรอลองดูไปลองครั้งหนึ่งก่อนนะครับผม ันวิธีการผมอ่านมาแล้วครั้งสับห้าครั้งสับห้าอ๋ออ่ะมีครั้งเดียวครับผมเฮ <c oughs> ้ยมา <c oughs> มาเ <c oughs> ขาบอกว่าวิธีการส่งต้องกดยืนยันครับ <c oughs> แล้วก็กดตรงนี้อย่าไปเริ่มตรงนี้มัมนปิดการเริ่มใหม่ครับวีดูวีดู ใกล้แล pues ้วพี่ใกล้แล้วพีีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงเป็นลูนใจไม่ได้วะเฮ้ยอู้ยจัดไปหน่อยพี่โจัให้หน่อยครับบาง้อมเฮ้ยโเนี่ยกดเลยครับพี่โอแล้ว ได้ไหมทีไม่ได้ไหมจับเสียงแล้วมีว่ะมาแล้วมีแล้วมีแล้วพี่เพชรเด้ยเอว่าได้ได้ถือว่าได้เสียได้มาเสียงไม่เสียงไม่มาเฮ้ยโอ้ยเอาไปทำอะไรวะเงินตอนนี้สิบเจ็ดเคมีหมื่นเจ็ดแล้วทองตอนนี้สุ่มกันไหมยับมากซื้อลูนยัยได้ซื้อลูนซื้อลูนไปห้าครั้งเอากี่ครั้งดิห้าครั้งจัดห้าครั้งเลยห้าครั้งครับผม ปิดไปิดไวิดไว้ปิดไวดีเสียดีอนี่มีทองแวบมีทองแวบอ้ยปื๊บเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เอ้ยเอ้ยมันมีทองแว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 บโอ้แล้วใช่สุดยอทองแว็บนี่มีทองบผม คือกดแรกเลยครับผมโชว์น้องเลยพี่แรกโชว์แรกโชว์กดโชว์เลยอันไหนวะมันเบลึกนะเทียบลายโอ้ยไม่ต้องวาดตามสัญญาแล้วแหละ,นะแน่นอนนะผมพบกันแน่นอนครับกับการวาดไซเบอร์พังบัลเทอร์ไฟล์ครับผมเจอกันนะผมอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับครับผมบ๊ายบาย,บาย